สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็จะพามาชมสวนเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็ ฝนก็จะมาทุกวันเลยนะคะ ก็เสียงอาจจะแหบไปนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะในคลิปนี้นะคะ เพราะว่า เหมือนฝนตกทุกวันนะคะ มันก็เลยอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวหนูก็จะพาไปชมสวน ส่วนใหญ่แล้วจะมีคลิปมาลงทุกวันเลยนะคะ ช่วงเย็นๆก็ใครชอบชมบอนสีนะคะ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจบอนสีนะคะ หรือว่าอยากได้ลองไปปลูกนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะเผื่อใครอยากได้ก็จดชื่อแล้วก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะ หรือเบอร์ที่หนูขึ้นตลอดคลิปได้เลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวพาไปเดินชมเลยนะคะ ก็จะพาเดินชมแม่พันธุ์นะคะ ถ้าต้นไหนมีลูกแบ่งหนูก็จะแจ้งนะคะ แล้วก็จะพาไปชมไม้กระถาง4 นิ้วด้วยนะคะเรามาดูไม้สีเข้มๆก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะคะสำหรับวันนี้เผื่อใครชอบไม้สายแบบ เข้มๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเม็ด ออกโทนชมพูนะคะ เม็ดโทนชมพู อันนี้มีชื่อว่าพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูเนี่ยค่ะ พื้นจะออกน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ น้ำตาลแดงนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง 80 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูกระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้นายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นก็มีแบ่งนะคะ100 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้ว ตัวนี้เขาจะเป็นใบผิวๆค่ะนะคะ จะไม่แดงทั้งใบนะคะ จะติดเขียวด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะสวยมาก แล้วก็อันนั้นใบน่าจะออกใหม่แล้วก็ไปแทงกับไม้อยู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นกำแพงแสนนะคะ เขียวเยอะเขียวน้อยแล้วแต่ใบนะคะ มันเป็นไม้ที่หนูชอบบอกว่ามันเปิดๆนะคะ เขาเรียกว่าด่างเปิดนะคะ ตัวนี้แบบเปิดๆนะคะ ก็จะมีทั้งเขียวแล้วก็แดงบางใบก็แดงเยอะบางใบก็เขียวเยอะนะคะ ตัวกำแพงแสนเนี่ยจะมีแบ่งอยู่ที่35 บาทนะคะ เป็นไม้ที่ใบใหญ่นะคะ ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นอีกโทนหนึ่งนะคะ จะออกโทนสีแบบน้ำตาลแดงนะคะ ตัวนี้เม็ดออกโทนขาวนะคะ ขาวอมชมพูนิดนึงนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง35 บาทค่ะ เป็นบอนเก่านะคะ ไม่ทราบชื่อนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้เป็นต้นแม่ของกนกพรนะคะ กนกพรก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับกนกพรเป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เม็ดเขาจะออกโทนเม็ดแดง เม็ดชมพูนะคะ แล้วก็อาจจะมีเม็ดขาวๆแทรกนิดหน่อยนะคะสำหรับกนกพรค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนางสวาหะนะคะ นางสวาหะนี่ นางสวาหะก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับนางสวาหะก็จะเป็นไม้กัดสีค่ะตัวนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ มันจะกัดออกชมพูอมม่วงนะคะ ตัวนี้สวยมาก ตอนเด็กๆจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ออกโทนเขียวๆเลยนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง50 บาทกระถาง4 นิ้วค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกระถาง4นิ้วกันต่อนะคะ เดี๋ยวก็จะสลับไปนะคะ ทั้งแม่พันธุ์แล้วก็กระถาง4นิ้วนะคะ อาจจะได้ยินเสียงนกเข้ามาในกล้องเยอะนิดนึงนะคะ แถวบ้านหนูจะนกอันนั้นเยอะค่ะนกเขานะคะเขาจะขันกันตอนช่วงเย็นๆเช้าๆเนี่ยแหละค่ะ เดินผ่านตรงนี้อีกแล้วนะคะ ตรงนี้ที่หนูบอกว่า น่าจะเป็นหัวเขานะคะ กระเด็นมาไว้ใต้ต้นจำปีนะคะเขาก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ โตตรงนี้เลยต้นเริ่มใหญ่แล้วค่ะ แต่ก็ไม่กล้าขุดนะคะ ก็เลยเอาไว้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นจอมทัพนะคะ จอมทัพให้ไป35 บาทค่ะ จอมทัพนะคะ สวยมากนะคะ จอมทัพเนี่ยค่ะ ใบใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่อำพันนะคะ ไก่อำพันเริ่มกัดลายมาแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ50ค่ะ นายท้องเหม็นก็จะเริ่มกัดมาแบบนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทนะคะสำหรับนายท้องเหม็นตับวีรชนนะคะ ม่วงจรัสสกุลนะคะ ตัวนี้ต้นละ100 บาทนะคะ สวยมากออกโทนม่วงนะคะ ใบนี้กำลังกลางนะคะ100 บาทนะคะ มีจำนวนหลายต้นอยู่นะคะ100เป็นชื่อว่าม่วงจรัสสกุลนะคะ อันนี้ริมขอบฟ้าค่ะ ริมขอบฟ้าก็สวยนะคะเนี่ยค่ะ มันจะป้ายริมๆนะคะนายกัดแดงตัวนี้มีแบ่ง150 บาทค่ะ ทวีลาบนะคะ หน้าม่วงนะคะ ตอนเด็กๆจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทค่ะ อันนี้บอนเก่านะคะเนี่ยค่ะต้นละ35 บาทนะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ ใบดกนะคะ ก็กระถาง4นิ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถาง4นิ้ว35 บาทค่ะ ตัวนี้นางรากสดป้ายนะคะ ตัวนี้ให้ไป150 บาทค่ะ นางรากสดป้าย นางวิชุดานะคะ ตัวนี้ก็ป้ายมาแล้วค่ะ ป้ายชมพูนะคะ นางวิชุดากัดเม็ดมาด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ150 บาทนะคะ นางวิชุดา อันนี้เป็นลูกไม้เม็ดถี่นะคะ แล้วก็ด่างเปิดด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา70 บาทค่ะ มีต้นเดียวนะคะ ไก่มงคลนะคะ หน้าชมพูชมพูนะคะ ต้นละ80 บาทค่ะ ไก่มงคล ตะละแม่จันทานะคะตะละแม่จันทาต้นละ50 บาทค่ะตะละแม่จันทานะคะ โทนชมพูนะคะ ตัวนี้จะชมพูสวยเลย อันนี้เป็นพรเจ้าสัวด่างนะคะอันนี้ค่ะด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ70 บาทนะคะพรเจ้าสัวด่าง ไก่แก้วมาลายทองนะคะ ตัวนี้ตัวแผงนะคะ ให้ไป50 บาทนะคะ ไก่แก้วมาลายทองแผงค่ะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีแบบด่างน้อยนะคะ ให้ไปต้นละ50 บาทค่ะ ตะละแม่กุสุมานะคะ ต้นละ35 บาทนะคะสำหรับตะละแม่กุสุมาก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ ตัวนี้ พระไวค่ะแดงยันก้าเลยนะคะ ตัวนี้50 บาทนะคะพระไว เพชรจินดาค่ะ เพชรจินดาตัวนี้เป็นไม้ที่โตแล้วมีหูใต้ใบเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่120นะคะ เพชรจินดาเป็นไม้เก่าค่ะ ใครชอบไม้มีหูใต้ใบนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ อันนี้เพชรมณีนะคะ ตอนโตจะกัดสีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กจะเขียวโตจะชมพูนะคะ ตัวนี้ให้ไป80 บาทนะคะสำหรับเพชรมณีค่ะ ตัวนี้เพชรเหมือนกันนะคะ เพชรมณฑลนะคะ ใครชอบโทนแดงนะคะ น่าจะชอบตัวนี้ ตัวนี้คือเพชรมณฑลนะคะ ให้ไป80 บาทนะคะ เพชรมณฑลเดี๋ยวเม็ดเขาจะขึ้นมาออกโทนแดงๆอีกนะคะ ตัวนี้ สีกาญจนาภิเษกนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทค่ะ สีกาญจนาภิเษกใบแข็งมากเลยนะคะ ตัวนี้ เม็ดนี่เริ่มมาแล้วค่ะนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ กระถาง4 นิ้วนะคะ ลองเทียบกระถางได้นะคะ พี่ๆถ้าแบบนึกไซส์ไม่ออกนะคะ ตัวนี้ลองเทียบกระถาง4 นิ้วได้เลย กวนอูนะคะ ต้นละ35 บาทค่ะ กวนอู เทวกรรมลังรักนะคะ ต้นละ70 บาทก็จะมีแบบไม่ด่างนะคะ ก็ให้ไป70 บาท แต่ถ้าด่างมาแล้วนะคะ ก็จะมีไซส์150นะคะ ถ้าใครสนใจค่ะ เทวกรรมลังรักนะคะ ทุกต้นจะกัดโทนแดงหมดนะคะนี่ค่ะ ยิ่งโตยิ่งกัดสวยค่ะ พญามนนะคะ ตัวนี้จะเม็ดออกชมพูหน้านี้ให้ไป50 บาทค่ะพญามน ตะวันชิงภพนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทค่ะ ตะวันชิงภพ สีสาครนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะก็ลูกไม้โทนเข้มโทนนี้นะคะ ต้นละ60นะคะนี่ค่ะนี่สวยมากนะคะ ลูกไม้โทนเข้มนะคะ เข้มน้ำตาลเลย นกพาวายุพักนะคะ นกวายุพักตับรามเกียรติ์ค่ะ ต้นละ50 บาทนะคะ จะออกโทนชมพูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่อีกทีนึงนะคะ เจ้าจักรพรรดินะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบไม่ด่างนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วให้ไปต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้คือลิขิตสวรรค์นะคะ ไม้ป้ายสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ200 บาทค่ะ มหาราชานะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ ต้นละ150 บาทนะคะ บอนเก่าไม้ป้ายค่ะ นี่ค่ะ ป้ายออกชมพูนะคะ ตัวนี้บุญรักษาก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ ให้ไปต้นละ100 บาทค่ะถ้าสายกัดสีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยักษ์ปักหลันนะคะ ก็ป้ายมาบ้างแล้วนะคะนี่ค่ะนี่อันนี้ให้ไป150 บาทนะคะสำหรับยักษ์ปักหลันนะคะ สัจธรรมนะคะ ต้นละ35 บาทค่ะ สัจธรรม เทพอัสดงนะคะ ตัวนี้ต้นละ50 บาทค่ะ เทพอัสดงนะคะ หูเกยกันเลย เนี่ยค่ะ เจ้าจักรพรรดินะคะ แบบไม่ด่างนะคะ ตัวเก่าอันนี้ต้นละ50 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นต้นแม่นะคะ ของนกวายุพักนะคะ นกวายุพักก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ ใครชอบโทนแบบชมพูชมพูนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็ทนค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นต้นแม่ของเพชรมณีนะคะ เพชรมณีก็จะมีแบ่ง 80 บาทนะคะ เป็นไซส์กระถาง4นิ้วที่หนูให้ดูไปนะคะ ก็ยังเขียวอยู่นะคะ แต่โตมาจะกัดสีนี้นะคะ สีชมพูค่ะ ภูพิงนะคะภูพิงก็มีแบ่ง 150 บาทนะคะสำหรับภูพิงก็เป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ สวยมากนี่ค่ะ นะคะสาวโพธารามเขาจะกัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง 35 บาทนะคะ ตอนเด็กเขียวแล้วก็ตอนโตกัดขาวนะคะ ใบแข็งก้านแข็งมากค่ะ ตัวนี้สาวโพธาราม อันนี้เป็นต้นแม่ของไก่มงคลนะคะ ไก่มงคลก็จะมีแบ่ง 80 บาทนะคะถ้าโทนมันจะออกสีชมพูนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับไก่มงคลนะคะ หนุมานออกศึกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะหนุมานออกศึก นะคะพญาพันวังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะพญาพันวังยิ่งโตยิ่งแดงสวยค่ะเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าตอนเด็กๆมันอาจจะยังไม่แดงเท่าไรหรือว่าจะออกโทนขาวๆมาก่อนแบบนี้นะคะ มีแบ่ง 50 ค่ะพญาพันวังนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ตัวนี้ก็มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะสำหรับทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐีตอนเด็กๆมันก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ นะคะนี่ น้ำแห้งล้างอีกแล้วนะคะ น่าจะทำพ่อน่าจะเอาไว้แบบลงหัวแล้วนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะมีใบที่ทิ้งไปบ้างนะคะ เพราะว่าบอนสีถ้าใบใหม่ออกบางทีใบเก่ามันก็จะเริ่มทิ้งใบนะคะอันนี้พญาสุรเสนค่ะพญาสุรเสนก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะพญาสุรเสน นี่ค่ะ ลายสวยนะคะใครชอบแบบใบยาวตกพุ่มดีนะคะ พันนี้เลยนะคะพญาสุรเสนค่ะ อันนี้ก็เป็นนางเกาสุริยานะคะ นางเกาสุริยา 50 บาทนะคะ นางเกาสุริยาจะกัดโทนออกชมพูชมพูนะคะ เขื่อนนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็ ออกเขื่อนสิริกิติ์นะคะ เดี๋ยวพูดเร็วไปนะคะ ลิ้นเริ่มพัน นี้ให้ไป 50 บาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ตัวนี้ก็สีสวยนะคะ ใบแข็งปกเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ผ่าเลย อันนี้พามาท้ายสวนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีจำนวนอันนี้เดี๋ยวจะเอามาแบ่งนะคะ พามาชมลูกไม้นะคะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ นี่นะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ ลูกไม้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วลูกไม้มันจะโดนพวก ไม้อื่นคุมด้วยนะคะ บางทีก็หาไม่เจอค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะหนุมานออกศึกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง 50 นะคะ
นางเกาสุริยานะคะ ตัวนี้จะเป็นนางเกาสุริยามีแบ่ง 50 บาทค่ะ ตัวนี้สีแดงๆเลยนะคะ สายพระเนตรค่ะ สายพระเนตร ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กัดสีเช่นเดียวกันนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นต้นแม่ของสีกาญจนาภิเษกนะคะ ต้นลูกก็มีแบ่ง 100 ค่ะ ใบแข็งโป๊กเลยนะคะ นี่ค่ะ ในสวน
อันนี้นพเก้าแผงนะคะ หรือว่านพสูตรนะคะเขามีชื่อใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไป 35 บาทค่ะ มีกระถาง4แบ่งนะคะ ตัวนี้สวยมากนี่ค่ะ ยิ่งปลูกเป็นกอยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้ นี่ก็ชมพูพันคลองเมืองนะคะ ชมพูพันคลองเมืองก็มีแบ่งอยู่ที่100 บาทค่ะ อันนี้นกน้อยนะคะ นกน้อยนำโชค ตัวนี้ก็จะมีแบ่งกระถาง4นิ้วอยู่ที่60 บาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ทรงเตี้ยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มก็จะมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้หนูปลูกไว้กระถางนี้มี3ต้นนะคะ ก็จะมีกระถาง4นิ้วแบ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ เพชรคุ้มนะคะ นี้สาวเมืองสิงห์นะคะ มีแบ่ง35 บาท ตัวนี้เป็นไม้ที่กัดโทนชมพูนะคะนี่ค่ะ เริ่มกัดมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ กัดได้ทั้งใบเลย ตัวนี้มีแบ่ง35ค่ะ นี่อันนี้ขุนขจรเดเอ้ยไม่ใช่ขุนขจรเดขออภัยนะคะ ขุนศรีโคชคงนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง35ค่ะ เขื่อนนะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ ตัวนี้มีแบ่ง50 บาทค่ะเขื่อนสิริกิติ์ มหาดไทยนะคะต้นละ100 บาท ตัวนี้เป็นแบบเข้มๆนะคะ มหาดไทยค่ะ นี่ค่ะใครสนใจต้นไหนจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจดไม่ทันนะคะ กดหยุดคลิปหรือว่าย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันจะรันไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเรากดหยุดก็สามารถเลื่อนย้อนกลับไปได้นะคะ นี่ค่ะศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าร่างเดิมต้นละ50 บาทค่ะ แก้วมังกรนะคะก็อันนี้ไซส์80 บาทนะคะ สวยมากใบก็ดกนะคะ เปิดมาตั้งแต่เด็กค่ะ ตัวนี้แต่ละใบก็จะเปิดไม่เหมือนกันนะคะ แก้วมังกรค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พามาดูสาวโพธารามนะคะ ฟอร์มแบบเต็มๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สาวโพธารามเป็นไม้เขียวกัดขาวนะคะ เขียวกัดขาว ตัวนี้นะคะ ใบแข็งแล้วก็ก้านแข็งมากนะคะ เหมาะสำหรับการเลี้ยงนอกตู้นะคะ หนูก็ตั้งฟอร์มไว้กับพร้อมๆให้พี่อีกกอหนึ่งนะคะ ที่หนูถ่ายให้ดูเมื่อวานนี้นะคะ ก็สวยมากนะคะ เริ่มกัดสีแล้วมันกัดเร็วนะคะ แล้วมันก็แข็งแรงมากๆนะคะสำหรับใครที่มองหาไม้สีขาวนะคะ ไม้สีขาวที่กัดๆเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวนะคะ ที่กัดขาวล้วน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้หนูมีแบ่งอยู่ที่ราคา 35 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ตอนเด็กมันก็จะเป็นเขียวนะคะ แต่ว่าต้นที่หนูส่งเนี่ยมันก็โตแล้วเหมือนกัน แต่ยังเพิ่งเริ่มกัดสีนะคะ อาจจะแต้มจุดขาวมาบ้างนะคะ แต่ต้นที่ส่งน่าจะหนูกะกะเอานะคะ น่าจะประมาณ 20 เซนเนี่ยน่าจะได้แล้วนะคะ นี่ อันนี้สาวโพธารามค่ะ โอ้ นี่สวยมากนะคะสำหรับอันนี้คือนางเรไรนะคะ นางเรไรนี่ นะคะเลี้ยงหล่อน้ำในกระมังนะคะ ไว้นอกตู้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ 90 บาทนะคะสำหรับนางเรไรโอ้ยใบแน่นมากนะคะ ถ้ามีเวลามาจับทรงจับใบให้ไม่ทับกันนี่จะสวยมากนะคะสำหรับนางเรไรมีแบ่ง 90 บาทนะคะ ใครชอบสีโทนชมพูห้ามพลาดเลยนะคะ ใบขอบใบผิวๆด้วยนะคะ ตัวนี้ นกน้อยนำโชคนะคะ สวยเลย ต้นละ 60 บาทค่ะ นกน้อยนำโชค
นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นต้นแม่บัวแก้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนโตมันจะสวยมากนะคะ สีชมพู แล้วก็บางใบก็จะเปิดด่างมานะคะ อันนี้เป็นต้นแม่เทวกรรมลังรักค่ะ จะเห็นได้ว่าบางใบก็ด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะ มีไซส์ให้เลือกตั้งแต่ไม่ด่างเลยก็ 70 ถ้าด่างก็ด่างสวยๆเลย 150 นะคะ ตัวนี้เทวกรรมลังรักค่ะ สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ